มาสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแหมผมแบบ ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นมีมกันนะเอ้ยไม่ได้ทำมินกะมิน มีมกันแบบเป็นเดือนกว่านะแต่ที่จริงอัดก่อนหน้านี้แต่ผมแบบ ไม่ได้ลงก็คือไอตอนดากุนอฟแบบผมจะลงไว้แต่ว่าผมอัดตอนแผ่น reload มาไม่มาเลยไอตอนไอเด็กไอ skin บัฟเพจมาผมก็ไปอัดแหละ ก็เลยแล้วจะลงก็แบบเหมือนคลิปที่ผมบอกไอ้หมดพร้อมผมจะลงดีไหมแบบว่าก็ ไม่ลงดีกว่าเพราะว่ามันมีดากุนอฟอีกเวอร์ชันหนึ่งก็เลย มันมานานแล้วแต่ผมแบบ ไหนๆก็มาละโอเคได้ดู ต่อกัน คือคลิปนี้ก็คือดากุนอฟเวอร์ชัน เป็นไฟล์ mod ตัว full auto เนาะเนี่ย conversion kit ของ SVD ทำให้เป็น ปืนยิงกล เนี่ย fire rate เพิ่มขึ้น เพิ่ม handling แล้วก็ เหมือนเหมือนความการสเปรย์ของพวกเพิ่มความการสเปรย์กันนะครับที่ strong แต่ว่า strong visual recoil กับ rebalance damage profile แบบว่าแก้เรื่อง recoil กับ damage เนาะ แล้วก็ new fire type อะไรว่าไป แต่ว่าเป็นปิด stock under barrel barrel แล้ว magazine ก็คือ ใส่แทบใส่ที่อะไรแทบไม่ได้ โอเคดูโอเคเห็นปะมันจะบล็อก barrel เนี่ย magazine ก็คือใส่ได้แค่ยี่สิบห้านัด สองแต่งที่ผมจะแนะนำคือผมดู stat นะผมไม่ได้ผมยังไม่ลองเลย อันเนี้ยผมแนะนำเป็น อันเนี้ยผมเล่นเป็นเอ็นเอ็นโมโน โมเอ็ม Ergonomic ก็ได้ หรือว่า quick draw ก็ได้ เอามาใส่เป็นเหมือนเนาะให้ลดอีเดียผมจะใช้ไอ้นี่ดูอยากลองอยากลองเอามา muzzle เป็นอะไรดี ผมอยากรู้ว่าคอมเพรสเซอร์กับ port compressor อันไหนดีกว่าผม ไม่ไม่ชัวร์หรือว่าจะใส่อันนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่า work ป่ะนะไอ้เก็บเสียงไอ้ตัวเนี้ย เก็บเสียง mono เราไม่ตั้งห้าสิบเลยนะวันนี้ก็พอแล้วใส่ก็ได้ สุดท้ายเป็นกล้องกล้องก็ถนัดอะไรก็ เลือกเลยนะครับ ผมใส่อันนี้ดีกว่า Kevlar ดีกว่าง่ายกว่า Kevlar ตัวนี้ใส่อะไรดี อ๋อมันปิดมันปิด tactical stand ด้วย ใช้นะใช้ attack ใช้ tactical tactical stand ไม่ได้ โอ้เศร้าใจเลย นี่อะไร target อ่า ไม่ค่อยมีอันไหน work เพราะว่าอันนี้ก็ทำให้ศัตรูเห็นเนาะ อันนี้ก็ได้ผมว่า target laser ก็ได้ ถ้าถ้าจะใส่นะ ถ้า ถ้าจะใส่ครบห้าช่องนะ ก็ target laser ก็ได้ ยิงให้ดู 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 recoil นะผมยิงปล่อยนะ โอ้โหนั่นหลังแม่งยังเป๋อ่ะพี่โอ้พ่อ ลองยิงบอกคุม คือ สิบนัดแรกอ่ะ ใช้ได้อยู่แต่พอนัดสิบนัดสิบเอ็ดขึ้นไปเริ่มละเริ่มอ่ะดูนะ เดี๋ยวรอบหนึ่ง ได้ป่ะ นัดสิบเอ็ดขึ้นไปเริ่มเป๋อะถ้ายิงไม่โดนชิบหายละโอเคผมแบบลอง ที ดี เค นะดู test ดู test ดู โอเค ยี่สิบเมตรยี่สิบห้าเมตร อันนี้อันนี้อันนี้มันโดนเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง โอเคสองนัด ตอนนี้หลักเท่าไหร่วะห้าสิบเมตรลองดูนะ อาจจะเล็งยากหน่อยเราไม่ค่อยยิง โอเคก็ ระยะอยู่ประมาณ สามสิบยี่สิบห้าสามสิบเมตรประมาณนั้นเนาะ โอเคเราก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay จริง ว่าปืนนี้มันดีหรือห่วยแต่บอกคำเดียวตลอดที่มันเอามาผมโดนผมโดนยิงแค่สองสองไม่ถึงสามครั้งอะ โดนดับตาที่ผมเอาคนเอาคนที่เอาปืนนี้มายิงอะผมเจอแค่สามตาของสามตาไอ้เยอะ แต่วอร์โซนอะเคยโดนอยู่เคยโดนอยู่ เคยโดนอยู่ครั้งหนึ่งไอ้แค่แรงจัด ต่อไป gameplay นะครับ เฮ้ย เราตูงมาด้วยกันว่ะฝั่งผมไม่รู้มากับใคร แปลกนะเราล็อบบี้แปลกๆผมว่าแพ้ ผมว่าเข้ามาแบบว่าโดนยิงได้เลย ร้านเกมร้านเกม เรามาลุ้นกันว่ากลางเกมหรือต้นเกมแต่กูมั่นใจว่ากลางเกมอ่ะลองดูลองดู ทำใจเอ้า แบบไง โอเคเพิ่งเริ่มได้อยู่ได้อยู่ โอเค พอได้อยู่เอาลองดู แล้วผมไม่ใส่ skin ด้วยนะดู เอ๊ะ ตอนนั้นเพื่อนโอเคเพื่อนเข้า เพื่อนเข้าไปผม ผมแม่ง ก็ตกฟัก โอเค เดี๋ยวนะ เพื่อนเพื่อนกูก็ไม่เข้ารอนานจัด เนี่ย เอาไป ขอบคุณครับโอเคโทษโทษโทษผมนึกว่าผมนึกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ เพื่อนเราก็โอเคอยู่ ไอ้ยังปิดคิวไม่ได้ เพื่อนเราก็โอเคนะปกติ แต่ว่าไม่มีใครบอกว่าเล่นแปลกๆแต่ว่าเราปีแปลกๆปกติดีนะ นั้น ส่วนผมแม่งกับหรือไม่ก็ โอ้ เฮ้ยศัตรู camping วะเฮ้ย ดันหน่อยโอเคดันดันดัน ดันหน่อย โหแม่ง camping กันอะ โอเค camping ดีกว่า ว่าต้องเปลี่ยนนิสัย ปิดคิวไม่ได้ปืนเอา เพื่อนครับ เพื่อนเดินไม่ดูเลย
Using lethal.
ปิดคิวไม่ได้อะ ดักดีกว่าไม่บุกอะ ก็บุกไปแม่ง ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนขอโทษ ยิงเหี้ยวะ ไม่ตายวะปิดคิวไม่ได้อะ เข้าใจอะ แต่ปืนผมแม่งโดนยิงแล้วแบบมันมันสั่นเยอะนะ ให้ผมสังเกตเฮ้ย ครับ ผม เสียงเพื่อนนึกว่าเสียงประตูห่า ค่อยๆเล่น มันเยอะอยู่ ช่วยเพื่อน
Using lethal.
อืม ไม่เลย เฮ้ย ไปยิงไปเพื่อนผมดู ฝั่งซ้ายให้
I'm here to answer the call of duties.
แรงจัด โอ้ชอบว่ะ
Call of Duty?
ก็ชอบเลยแรง จัด
Call of Duty?
เฮ้ยเพื่อนผมกำลังไปช่วย ลองไป retake อ๋อ ในป้อมต่อย
And we definitely don't have this going. I am too old to be playing these fucking games.
เอ๊ะสวย
Oh, I see you.
เอ๊ะ
I've heard of the war on comedy, but this is ridiculous.
ไอ้เหี้ยโดน มาปั๊มตาเอ๊ะ เอ๊ะเพื่อนเพิ่งยิงไม่ทันละเพื่อน อดได้เรียกอดได้เรียกกูตายละโดนฮอยิงก่อน เข้าใจ ผมนึกว่ามีคนยิงฮอให้ สวย
There's an enemy shooter!
โอ้ไม่โดนเลยปืนแม่งสะบัดชิบหาย ออกให้ เหี้ยไอ้เหี้ยเล็งดีๆลูก เอ๊ะ
Calling in score streak.
ไป เล็งยากจัด ครับพี่ โดนไปสี่ตัว ไป
Using lethal.
ผมยิงละผมยิงละ ดูโชคดีวิ่งมา ไอ้ วิ่งมา
I will be talking about this on my podcast.
ไม่ดูไม่ดู ต่อนะ ต้องค่อยๆยิงอ่ะถ้ายิงถ้ากดแช่นี่แบบแม่งสะบัดเนี่ย ต้องค่อยๆยิงอ่ะ เออ ไอ้เหี้ยแรงจัด
Have you guys tried talking it out instead of the whole biting and chewing thing?
ของจริงว่ะเฮ้ย
Hey, incoming lethal!
ขอ reload นะพี่เดี๋ยวเพิ่งมา เดี๋ยวใส่มาก่อน เดี๋ยวละ เดี๋ยวละ เฮ้ยบอส เก้าว่ะ
Uh, I probably should not be operating heavy machinery.
วะบอส เก้าว่ะ เรียกว่าเขาเรียกเรียกวะ เดี๋ยวเล่นวะ เรียกอะไรวะ ไอ้เหี้ยมันยังไม่ตายโอเค วอย ผ่านหัวไปฉีดละ สวย เอาก่อน สอง
Operator establishing score streak.
โอเคขออีกที กูทีกูทีได้หรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวละ ลูกซอง
Calling in score streak.
ต้องเข้าบ้านมันให้ได้ถ้าเข้าบ้านมันได้เอาหวานเจี๊ยบเลย โอเคลองก่อนของชิน
Operator establishing score streak.
โอเค แต่คู่ โอเค
Calling in score streak.
ลองดู
Using lethal.
อีกฝั่งนึงไม่ค่อยกล้าเข้าเท่าไหร่อ่ะ เล่นยากจัดอ่ะถึงว่าผมจะเอาคิวติกไปถล่มอ่ะยากจัด เดี๋ยวละ เดี๋ยว หนึ่ง เดี๋ยว
Operator establishing score streak. Oh, I see you.
วิ่งกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดวิ่ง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 ไอ้วิ่งไอ้วิ่งโอ้ยเหี้ยตายกระสุนหมด เหยียบเค หมดได้แล้วกู เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งกระสุนหมดไอ้เหี้ย แต่ก็หมดตอนเหี้ยมัน จะยิงเกิดหน่อยโอเคเอามาเอามา ฝั่งนู้นไม่บุกละฝั่งนู้นไม่เข้าละน่าจะดัก อืม แคมแบบ แคมแบบ
Authorizing napalm strike.
ไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหนหาตู้นั่นก่อน
Nice. We're pulling ahead.
ใจเพื่อน ใจด้วยเพื่อนเพื่อนโดนละ
There's an enemy shooter!
ไฟใครวะขอเหยียบดิโอเคไฟเพื่อน ไม่เป็นไร
U A V on grid.
ไฟเพื่อนก็ไฟเพื่อน
Archangel prepping fire.
ขอโทษ ขอโทษ เดี๋ยว โดดดิ โดดดิ
This is a weird career pivot for me.
ถือลูกซองซะด้วย ถือลูกซองซะด้วย
Archangel going hot. Yeah, watch it! Losing B. Losing Bravo.
อืม เอ๊ะ
Are you on shrooms? Am I on shrooms?
ฉีดยังไม่โดน เอ๊ะ
Lost B.
โดน
Hostile U A V established overhead.
กินได้ปะเออกินได้เนี่ย
Taking Bravo underway. Deploying sentry
This is a lot of running.
I thought there'd be less running. That's on me, though. Yeah, watch it! No medals for second place. Crush those dirtbags. Securing B. Capturing this objective.
ระเบิดเอากระตุกไอ้เหี้ย
B secure.
ภาพค้างไอ้เหี้ยค้างตอนปาระเบิดเหี้ยจะเหี้ยจะ มันก็จริง
Losing Bravo.
ครับพี่ พี่ถามผู้โชคดี
C I A's a bunch of proud bastards. They won't forget this.
คือฝั่งนู้นอยู่บ้านหมดเลยไม่ออกจากบ้านเลยครับพี่ ใครได้วะ ไอคนได้นี่พวกแคมป์นี่หว่าผมว่ามันล็อบบี้มันแปลกๆอะ คือตาเนี่ยผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเจอแต่พวกไอ้เหี้ยนี่วะ หรือว่าหาห้องปกติ อืมโชคดี อืม ไปกันหมด ไอ้ไข่ ไว้ด้วยอ่ะจะได้ดูหน่อย ไอ้เหี้ยเหี้ยจริง ไม่รู้ยิงไปเท่าไหร่ไม่ได้ดูวะอ๋อ โอเคโอเค เขาแคมป์เราก็แคมป์ไงเราเราแบบเราเราจะเราจะทำให้เท่าเทียมกันคือถ้ามึงไม่บุกกูก็รอหน้าบ้านมันอ่ะ <laughs> เพราะกูบุกเข้าบ้านปุ๊บกูตายเลย